โดนทำร้าย ถูกเหยียดหยาม อดอาหาร โดนเปลื้องผ้า ถูกทุบตี ถูกกดดันให้เปลี่ยนศาสนาเป็นเวลาสองปีในห้องขังอันมืดมิดที่กาซา รอนบาลาสกี้ ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานที่น้อยคนยากจะจินตนาการได้ ในวันนี้นี่คือคำให้การต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก เขาเล่าถึงฝันร้ายที่โลกต้องหันกลับมามองในความโหดเหี้ยมที่ถูกปิดซ่อนจากสงครามในครั้งนี้ ตัวประกันชาวอิสราเอลได้รับการปล่อยตัวในเดือนตุลาคม เขากล่าวว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ สอง ปี ระหว่างถูกคุมขังที่กาซา นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวประกันชายออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะ รอมบาลาสกี้วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกลักพาตัวจากเทศกาลดนตรีโนวาในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เขาถูกควบคุมโดยปาเลสไตน์อิสลามิกจิฮาดจนได้รับการปล่อยตัวในวันที่ สิบสาม ตุลาคมปีนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงยุติหยุดยิงในการให้สัมภาษณ์กับรายการฮัตซินนอช่อง สิบสาม ซึ่งบางส่วนได้ออกอากาศในวันที่ หก พฤศจิกายน เขาเล่าถึงการถูกเหยียดหยามทำให้เกิดความอับอาย ต้องเผชิญกับความรุนแรงการถูกทรมานทางด้านจิตใจ บาลาสกี้กล่าวว่าเขาถูกถอดเสื้อผ้าออกจนหมด ถูกมัด ถูกทำร้ายร่างกาย จุดประสงค์ก็เพื่อทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขา พวกเขาถอดเสื้อผ้าของผมออกหมด ไม่เหลือแม้แต่กางเกงใน ผมถูกมัดในขณะเปลือยเปล่า ร่างของผมแตกเป็นเสี่ยงๆ ผมกำลังอดตายเพราะว่าไม่ได้กินอาหาร ผมอธิษฐานต่อพระเจ้าได้โปรดช่วยผมด้วย ช่วยพาผมออกไปจากที่นี่จากนั้นเขาก็พูดกับตัวเอง พวกเขาเป็นบ้าอะไร บาลาสกี้ก็เป็นตัวประกันชายคนแรก ที่เล่าประสบการณ์อันเลวร้าย อันแสนเจ็บปวดที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มีผู้หญิงอย่างน้อยสี่คนในกาซาที่พวกเธอถูกคุมขัง ก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้คุณเรียกสิ่งที่พวกเขาทำกับคุณว่าอะไร เป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ แน่นอนมันคือการกระทำรุนแรงทางเพศ จุดประสงค์หลักก็คือต้องการเหยียดหยาม ทำให้อับอาย ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นชายของผม บาลาสกี้กล่าวว่าประสบการณ์นี้ยังคงไว้ซึ่งความเจ็บปวด ผมอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้ทุกอย่างหยุด เพราะว่าทุกวันนี้ผมยังถูกทุบตีกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน ผมต้องบอกตัวเองว่าวันนี้เรารอดพ้นจากขุมนรกไปได้หนึ่งวัน และวันพรุ่งนี้เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็ต้องมาเจอกับขุมนรกอีกครั้งอย่างไม่จบไม่สิ้น บาลาสกี้กล่าวว่าการล่วงละเมิดทางเพศมีเป้าหมายเพื่อแสดงอำนาจมากกว่าความพึงพอใจ มีอยู่ครั้ง เขาถูกกดดันให้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม เพื่อให้ได้มาซึ่งการปฏิบัติที่ดีขึ้นและได้รับอาหารมากขึ้น พวกเขาบอกกับผมว่าถ้าคุณเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม คุณก็จะได้อยู่กับพวกเราและได้กินอาหารดีๆเยอะๆ ตัวผมก็ปฏิเสธไป ผมเกิดเป็นยิว ผมก็จะตายอย่างยิวในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติได้รายงานว่าพบข้อมูลที่ชัดเจนและมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากว่าตัวประกันบางคนที่ถูกจับตัวไปยังกาซาได้ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงทางเพศ ซึ่งกลุ่มฮามาสที่ควบคุมตัวประกันส่วนใหญ่ไปก็ออกมาปฏิเสธไม่ยอมรับโฆษกของรัฐบาลอิสราเอลกล่าวว่าคำให้การของเขาคือหลักฐานเพิ่มเติมสำคัญที่สะท้อนถึงธรรมชาติที่แท้จริงของกลุ่มติดอาวุธในกาซา บาลาสกี้ยังกล่าวต่อไปอีกว่าพวกเขาได้ย่ำยีเกียรติศักดิ์ศรีของผมเพื่อสร้างความอับอายแม้แต่นาซีก็ยังไม่ทำขนาดนี้ บาลาสกี้เป็นหนึ่งในตัวประกันที่ยังมีชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่ ยี่สิบ คนสุดท้ายและได้รับการปล่อยตัวออกมาระหว่างข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมีการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ สองพัน คนเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนเขาถูกควบคุมตัวโดยอิสลามิกจิฮาดเป็นกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรกับฮามาสและมีส่วนร่วมในการบุกโจมตีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ของวันที่ เจ็ด ตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตในอิสราเอลจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนและถูกจับไปเป็นตัวประกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่กาซานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปฏิบัติการของอิสราเอลในกาซาตลอด สอง ปีได้ฆ่าผู้เสียชีวิตไปแล้ว หกหมื่นแปดพัน คนบาลาสกี้ได้บอกกับช่อง สิบสาม ว่าถึงแม้ตอนนี้จะได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระและกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวแต่ประสบการณ์ที่เจอมามันเลวร้ายเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดผมไม่อยากจะพูดถึงมันซึ่งคำให้การของบาลาสกี้ก็นำไปรวมกับคำให้การของคนอื่นๆที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเน้นย้ำถึงต้นทุนความสูญเสียของมนุษย์จากสงครามตลอด สอง ปีที่ผ่านมา